เคยไหม มองดอกไม้สวยๆ แต่ใจกลับหม่นหมอง ฟังเพลงเพราะๆ แต่กลับเศร้ากว่าเดิม นั่นแหละญาติโยม คือสัญญาณเตือน วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องอายตนะหก ประตูสู่โลกทั้งภายนอกและภายในของเรา ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นี่แหละประตูสำคัญ ลองนึกภาพนะโยม กำลังเดินในตลาด เห็นสีสันมากมาย ได้ยินเสียงอึกทึก ได้กลิ่นอาหารหอมๆ ทั้งหมดนี้ผ่านเข้ามาทางอายตนะ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือใจเราต่างหากที่ปรุงแต่ง ยึดติด ชอบไม่ชอบ จนเกิดทุกข์ เหมือนนิทานเรื่องชายหนุ่มเห็นหญิงงาม เกิดรักใคร่ แต่สุดท้ายก็พลัดพราก เศร้าโศกเสียใจ เพราะใจไปยึดติดในรูป รส กลิ่นเสียง สัมผัส อายตนะจึงเป็นเหมือนสะพานเชื่อมโลกภายนอกกับภายใน ถ้าเรามีสติรู้เท่าทันความรู้สึก ไม่ปรุงแต่งมากเกินไป ก็จะอยู่อย่างสงบ ดังคำที่ว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนของเรา อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นลองฝึกเจริญสติรู้ลมหายใจ มองสิ่งต่างๆด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ตัดสิน เพียงแค่รับรู้ ชีวิตจะเบาลงสบายขึ้นเยอะเลยนะโยม ลองดู เจริญพร